สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวเดือนเมษายนค่ะ มีดาวขยับย้ายทั้งหมด 3 ดวง ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ แล้วก็พระพฤหัส จุดเด่นอยู่ตรงที่พระพฤหัสนะคะ ที่เป็นประธานดาวฝ่ายสุภเคราะห์ ตัวแทนของคุณงามความดีมีคุณธรรมค่ะ อานิสงส์จากดาวนะคะ จะช่วยประคับประคองให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาศัตรู คลิปนี้เราจะมองภาพรวมของดาวทั้งหมดในเดือนเมษายนกันค่ะ ดาวศุกร์กลับเข้าภพเรือนตัวเองเป็นเกษตรอยู่ในภพลาภะ โชคลาภอะไรที่ได้มาง่ายๆค่ะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ กุมร่วมกับดาวมฤตยู ลาภผลที่เกี่ยวกับบ้านแล้วก็คนในครอบครัวนะคะ การได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากสมาชิกในบ้าน เน้นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดคุณค่ะ คุณอาจจะได้รับการชี้แนะหรือว่าช่วยแบ่งเบาภาระบางอย่าง จะทางตรงหรือว่าทางอ้อม อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ทางใดทางหนึ่งย่อมต้องมีค่ะ หรือไม่จากที่เคยมีปัญหากระทบกระทั่ง ไม่ค่อยได้เปิดใจพูดคุยกัน บางครั้งต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ อาจจะทำให้ละเลยกันไปบ้าง และยิ่งถ้าท่านใดที่ทำงานร่วมกับคนในครอบครัวยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ โดยเฉพาะช่วงก่อนที่ดาวเสาร์จะย้ายออกไป การกระทบกระทั่งของพวกคุณจะมีตลอดค่ะ ถึงแม้ว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆลดน้อยลง แต่ความรู้สึกที่มันเก็บสะสมอยู่ข้างใน มันต้องใช้เวลา ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ คุณเป็นแม่ธาตุน้ำ ความโอบอ้อมอารีมีเมตตาสูง ถ้าไม่ใช่เรื่องหนักหนาสาหัสอะไรคุณก็มักจะให้อภัยได้เสมอ และสำหรับลัคนากรกฎ ครอบครัวมีอิทธิพลกับพวกคุณมากค่ะ เป็นทั้งพลังให้คุณแล้วก็ตัดกำลังคุณในเวลาเดียวกัน จิตใจคุณจะปลอดโปร่งโล่งมากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าในมือคุณยังเต็มไปด้วยภาระรับผิดชอบที่เต็มไม้เต็มมือไปหมด ค่อยๆทำไปค่ะ อย่าเร่งรีบซะจนกดดันตัวเองมากจนเกินไปค่ะ คุณเป็นลัคนาที่มีมาตรฐานสูง ทำงานละเอียด คุณลองปรับดูสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อเป็นการรักษาสมดุลเรื่องอื่นๆในชีวิตของเราด้วย เดี๋ยวมันจะค่อยๆทำได้ดีขึ้นเองค่ะ ไม่ว่าวันวันหนึ่งเราจะต้องมีหลายบทบาทหน้าที่ แต่เราก็ย่อมต้องหาความสมดุลในแต่ละวันไปพร้อมๆกันดีที่สุดนะคะ เกณฑ์ของการทำอะไรร่วมกับคนในครอบครัวมี ไม่ว่าจะไปกินข้าวนอกบ้าน หรือว่าไปไหว้พระทำบุญ สิ่งเล็กๆน้อยๆอะไรก็ได้ค่ะ ขอให้มันเกิดขึ้น และเดี๋ยวคุณจะเห็นบรรยากาศความอึมครึมในบ้านนะคะ มันจะค่อยเริ่มคลี่คลายลงไป ดาวศุกร์กุมร่วมกับดาวมฤตยูในภพลาภะ ถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงได้นะคะ ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงเดือนเมษายนตลอดทั้งเดือน อะไรที่เกี่ยวกับบ้านกับรถค่ะ ลองดูได้เผื่อว่าคุณจะมีโชค ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ บ้านจะช่วยในการหาทรัพย์หารายได้ ถ้าคุณใช้บ้านเป็นสำนักงานร้านขายของ จะมีหน้าร้านหรือว่าไม่มีหน้าร้านได้ยิ่งดีค่ะ ทำงานที่บ้านทุกรูปแบบ ท่านใดที่ทำงานบริษัทก็อาจจะไม่เห็นภาพตรงนี้มากเท่าไหร่ อันดับแรกเลยนะคะ ต้นทุนในการทำงานต่ำ ไม่ต้องออกไปผจญมลภาวะฝุ่นละออง ต้นทุนในการเดินทางก็ตัดทิ้งไปได้เลย กรกฎบอกเลยนะคะว่าที่พักอาศัยของพวกคุณคือขุมทรัพย์ค่ะ อยู่ที่ว่าคุณจะทำบ้านให้เป็นขุมทรัพย์ได้หรือเปล่า ดาวอาทิตย์ขยับเข้าภพกัมมะได้มาตรฐานเป็นอุด อยู่ในบ้านของดาวอังคาร ดาวธาตุไฟอยู่ในภพธาตุไฟ ค่าใช้จ่ายของคุณโดยรวมก็จะเป็นเรื่องของบ้านเกี่ยวกับการดูแลคนในครอบครัว ผ่อนรถผ่อนบ้าน ดาวส่งกำลังถึงภพวินาศแล้วก็มรณะ ระวังเรื่องของการเจ็บไข้ไม่สบายของผู้ใหญ่ค่ะ มีเรื่องของค่าใช้จ่ายการเดินทางดูแลเรื่องของสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ ตัวคุณเองก็มีเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกฟันสายตา ถ้ามีเรื่องของการทำฟันไปแล้วก็ถือว่าแก้เคล็ดค่ะ ดาวพุธขยับเข้าภพกัมมะได้ตำแหน่งเป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนกัมมะแล้วก็ปุตตะ อยู่ในภพวินาศไปจนถึงวันที่ 10 พฤษภาคม มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียสำหรับดาวสองดวงนี้ค่ะ ช่วงนี้คุณจะโลกส่วนตัวสูง อยากใช้สมาธิอยู่กับตัวเองนะคะ ใครที่ทำอาชีพอิสระหรือว่าอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่ไม่ต้องวุ่นวายกับคนเยอะคุณจะโอเคกว่า หรือว่าทำงานการเกษตรค่ะอยู่กับธรรมชาติได้เป็นวันๆ จะค่อนข้างสอดคล้องกับดาวอังคารในภพวินาศนะคะ คือการทำงานที่อยู่เบื้องหลังทุกรูปแบบ เป็นงานไม่ออกหน้าค่ะ ฝ่ายสนับสนุนงานตรวจสอบ ในบางท่านคุณอาจจะทำงานมากกว่าหนึ่งอาชีพ ทำออนไลน์ ทำช่องทำ YouTube หรือว่ามีความเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา อยู่ในบริษัทที่มีสาขาในต่างประเทศ หรือว่ากิจการที่มีลูกค้าต่างชาตินะคะ งานสายการบิน การโรงแรม คุณมีโอกาสได้เดินทางไกลค่ะ เกณฑ์นี้อยู่ไปถึงวันที่ 10 พฤษภาคม มีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนฝูงในเรื่องของการงาน เพื่อนอาจจะเข้ามาขอคำแนะนำปรึกษาบางอย่างเกี่ยวกับประสบการณ์ที่คุณพอจะช่วยเหลือสนับสนุนกันได้ กรกฎไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเรื่องของเพื่อนค่ะ คุณผ่านดาวเสาร์ในภพปัตตนิมา ถ้าคุณพอจะมีวุฒิภาวะ เป็นผู้ใหญ่อยู่ในวัยทำงาน ตอนนี้คนที่อยู่ในชีวิตคุณ คุณไม่ได้เน้นเรื่องของปริมาณค่ะ คุณเน้นคุณภาพ อาจจะมีเพื่อนไม่เยอะนะคะ หรือแต่คนคุณภาพค่ะ เขาดาวเสาร์เขาจะแยกคนที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิตคุณ อาจจะมีโอกาสได้คุยกับเพื่อน ไม่เขาก็คุณนะคะที่เป็นฝ่ายให้คำปรึกษา ในอนาคตไม่แน่ค่ะ คุณอาจจะมีโอกาสได้ทำอะไรร่วมกัน ตัวคุณเองก็มีโอกาสที่กำลังทำอะไรอยู่แบบลับๆไม่บอกใคร การซุ่มเรียนซุ่มทำงานนะคะ กรกฎค่อนข้างที่จะตกผลึกหลายๆอย่างค่ะ คุณผ่านเรื่องหนักๆมาแล้ว คุณจะไม่เสียเวลากับเรื่องที่ไม่มีประโยชน์อะไรกับชีวิต ทุกย่างก้าวของคุณต่อจากนี้คือการพัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนางาน เพราะคุณผ่านบททดสอบมาแล้วนะคะ คุณถูกลิขิตมาให้เป็นที่พึ่งมากกว่าที่จะพึ่งพาใครค่ะ ในเรื่องที่ต้องติดต่อพบปะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ก็จะมีสังคมที่หลากหลาย ถึงแม้ว่าคุณอาจจะยังไม่อยากยุ่งกับใครมากนักนะคะ แต่เดี๋ยวมันก็จะมีเข้ามาหาคุณเอง แล้วก็จะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้ามาสู่คุณค่ะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ โดยเฉพาะคนโสด เป็นช่วงที่คุณจะมีเสน่ห์ค่ะ มีคนถูกชะตาต้องใจ แค่ว่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่า ในเรื่องของความรักคุณก็ไม่ได้ปิดกั้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้คาดหวัง ใช่ก็คือใช่ คุณอาจจะมีการพูดคุยศึกษาเรียนรู้ดูใจกันอยู่ค่ะ หรือไม่ก็เป็นรักทางไกลก็ได้ คนไทยในต่างแดนหรือว่าชาวต่างชาติ 19 เมษายนที่พระพฤหัสจะขยับเข้าภพกัมมะนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนอลิแล้วก็สุภะ แค่ชื่อภพเรือนก็บ่งบอกแล้วค่ะว่า คุณต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปก่อน แล้วจึงจะได้ผลลัพธ์ความสำเร็จความเจริญก้าวหน้า สำหรับพระพฤหัสที่เข้ามาส่งกำลังที่ดีค่ะ ส่วนจะดีในรูปแบบไหนเราก็ต้องไปตามดูดาวเจ้าเรือนที่พระพฤหัสไปสถิตอยู่นะคะ ถ้าคุณเจ็บไข้ไม่สบาย ก็จะได้ยาดีเจอหมอเก่งค่ะ หรือไม่ก็ตรวจเจอค้นพบโรคก่อนที่จะลุกลาม ถ้าเป็นเรื่องของการทำงาน คุณจะมีคนคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม แต่ว่าเนื่องจากพระพฤหัสเป็นดาวใหญ่ค่ะ การขยับหรือว่าการที่จะได้รับอานิสงส์จากดาว มันจะค่อยๆเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอน แค่ว่าหลังวันที่ 19 เมษายนมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ อีกหนึ่งปัจจัยของการเปลี่ยนแปลงก็คือทักษาจรค่ะ ทุกๆวันเกิดทักษาจรของเราจะเปลี่ยน ฉะนั้นทุกคนมีโอกาสที่จะได้รับทั้งอานิสงส์ที่ดีและก็ร้ายจากดาว และในภพกรรมะนี้นะคะ มีทั้งดาวคู่มิตรและก็คู่ศัตรูที่อยู่ร่วมกัน ทั้งปัญหาหรือว่าโชคลาภความสมบูรณ์แบบ ไม่มีใครพบเจอด้านเดียวหรอกค่ะ ทุกอย่างล้วนมีสองด้านเสมอ ไว้จะทำคลิปสั้นๆเกี่ยวกับทักษะจรของดาวให้ฟังนะคะ ทุกลัคนาราศีใช้หลักเกณฑ์เดียวกันค่ะ ฟังได้ทุกคน และคุณจะได้รู้จังหวะการเปลี่ยนแปลงของตัวเอง สรุปเนื้อหาสำหรับคลิปเดือนเมษายนนี้นะคะ การได้ลาภผลจากบ้านที่พักอาศัย การได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมจากคนในครอบครัว และก็การอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะอยู่ในสังคมไหนย่อมต้องมีผู้เสียสละค่ะ และลัคนากรกฎก็จะยืนหนึ่งในเรื่องของความเสียสละ ไม่ว่าจะเพื่อส่วนรวมหรือว่าเพื่อคนที่คุณรักก็ตามนะคะ ฉะนั้นไม่ว่าบ้านไหนครอบครัวไหนค่ะ ที่มีลัคนากรกฎอยู่ ไม่ว่าจะมีวิกฤตใดๆในบ้าน นี่แหละค่ะ ด่านหน้าหรือไม่ก็เป็นผู้รักษาประตู ถ้าไม่เป็นฝ่ายบุกก็จะเป็นฝ่ายระวังหลังให้เสมอ และในขณะเดียวกันคุณก็เป็นนักสู้ที่จะไม่ยอมแพ้หมดหวังอะไรง่ายๆ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นใหม่ได้ด้วยตัวคุณเองเสมอเช่นกัน แล้วก็ขอเป็นกำลังใจกับสิ่งที่คุณกำลังมุ่งมั่นทำกันอยู่ตอนนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ